สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมในเกม Hitman Absolution กันนะครับ Absolution ไม่ใช่ Absolution โอเค เราจะไปเริ่มเล่นกันเลยเป็นเกมที่ผมอยากที่จะเล่นมันให้จบมาตั้งนานแล้วแต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้เล่นสักทีนะ ไปดูกันเลย
Listen to me.
ฟังฉันนะ ฉันอยากให้เธอเชื่อฉัน
A man will
ผู้ชายคนนั้นจะพาตัวเธอหนีไป แต่ว่าฉันคงจะไปด้วยไม่ได้หรอกนะ
This is
มันจำเป็นต้องเป็นอย่างนี้
This
แต่ว่าชายคนนี้เขาไม่เหมือนใคร
He
เขาจะปกป้องเธอ ได้โปรดอย่าตัดสินเขาจากสิ่งที่เขาเป็น
Please don't
ฉันขอโทษนะ
I'm sorry.
แล้วสักวัน
You will understand.
เธอจะเข้าใจ สี่สิบเจ็ด ผมเบนจามินทราวิสนะ เงินถูกส่งไปที่บัญชีของคุณเรียบร้อยแล้ว ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชิคาโก ผมนับถือคุณนะที่คุณรับภารกิจนี้ไปทำ มันไม่ใช่ภารกิจที่ง่ายสำหรับพวกเราทุกคนเลย แต่ว่าเดน่าเบิร์นวูดจะต้องตาย จริงๆผมอยากส่งทีมของผมไป แต่ว่าภารกิจนี้ต้องการความเงียบเชียบมากกว่าการกระแทกกระทั้น เหตุผลไม่สำคัญหรอก ดีมาก ขอให้โชคดี สี่สิบเจ็ด ครับท่าน ใช่ครับนั่นมันคือรถไอติมน่ะ โอเค ผมจะรีบไล่เขาไป รีบออกไปจากที่นี่ซะ เราไม่ต้องการอะไรทั้งนั้น แล้วคู่หูของคุณล่ะ คู่หูไหน
During this assignment, key game elements will be highlighted. First of all, try to kill with discretion
สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมเขาพยายามที่จะบอกเราว่า
try to go Let's look at the interface.
เอ่อไฮไลท์ของ
In the lower left corner, the blue bar indicates
เกมเนี่ยมัน จะขึ้นเป็นสีให้เรา ในการที่จะทำภารกิจนะ
Next to it is the radar. Use it to keep track of enemies' objectives.
อุ้ยแบบนั้นเหรอ
In the lower right corner,
ใช่ป่าวะ อืม โอเค ให้กด เอฟ หนึ่ง เพื่อดูโน้ตบุ๊ก สิ่งที่จะต้อง ทำ
According to I C A Division Chief Benjamin Travis, my former handler Diana Burnwood.
นี่ คือเอ่อ Look Handle นะครับผม โอเค นี่คือภารกิจของเราสินะ ว้าว ทะเล สวยงามเหลือเกิน
The guard up ahead will try to arrest you if he spots you,
โอเค กด C เพื่อ sneak
so keep low and try to slip past unnoticed.
เข้าภารกิจแล้ว มันมีความเดินหนืดๆด้วยนะ ดูดิ หรือว่ามันเป็นเพราะว่าผมปรับให้มันไอ้นี่เกินไปวะ
Or you can use them to distract enemies.
กดคลิกขวาเพื่อใช้ กดคลิกซ้าย เพื่อที่
Use the
จะโท
buckets to distract the guard.
รอ๋อ ขว้าง โอ้เย่โอเค
Excellent. Slip past while the guard is distracted.
ทีนี้กาดก็จะไปสนใจตรงนั้นสินะ แล้วก็มูฟไป โห ทุบหัวเลยเหรอ ทุบหัวเลยเหรอ ทุบเลยนะ What the fuck อะไร ล่ะ
To get the full benefit of this introduction, try to remain unseen and kill with discretion.
อ่าฮะ อ่าฮะ ก็คืออารมณ์เหมือนประมาณว่าฆ่าแล้วก็ให้ซ่อนศพด้วยมันจะได้แนบเนียนเหรอ ใช่ปะ เอ่อ
The body is now hidden. The container has room for one more body and still has room for you to hide.
อือฮึ เราก็จะแบบโดนซ่อนอยู่คือเราจะไม่ alert เพราะว่าเหมือนมันจะมีแบบไอ้พวกมันอะมาดูเห็นศพเพื่อนแล้วมันจะตกใจอะไรอย่างเงี้ย
You have activated a checkpoint.
อันนี้คือ checkpoint สินะ
If you die or if you choose to restart, you will start at this location.
ไอ้นี่มันไม่ หันหน้ามาหาเราจริงๆเหรอ จริงเปล่า โบ้งเข้าให้ ไม่สนแล้วแต้ม เราเอาแบบทำยังไงก็ได้นะ ให้มันผ่านด่านไปได้ ผมว่ามันมีความแหลกๆนิดนึง เดี๋ยวผมขอไปปรับภาพก่อนนะครับผม สักครู่เดียว เหมือนจะดีขึ้นนิดนึง
Holster your weapon.
โอ้ โอเค
Use your fiber wire to silently eliminate the guard up ahead.
กดเชื่อ sneak อะไรอะ sneak close
Clean kill.
อ๋อ อ๋อ
Notice the fiber wire allows you to dirty target immediately.
เข้าไป ใกล้ๆมันแล้ว ก็แบบ ให้มันแบบเงียบด้วย อ่า ขอโทษนะครับลุง อย่าหน่อยนะ ที่ต้องมาตายในสถานที่แบบนี้เนี่ย ดูจากใน minimap แล้วข้างหน้ามีอีกตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่งโดนแน่แกน่ะ sneak kill ปรับเข้าให้
Clean kill.
เรียบร้อย
Remember to hide the body.
เคลียร์คิว
Bodies left in plain sight will alert your enemies.
สวยอยู่ อือฮึโอ้อะไรตรงนี้มีกล่องเหรอ เนียนจัด ใส่อะไรอ่ะ อ๋อ เป็นใส่แบบใส่เอ่อรองเท้าที่ อ๋อ สนาม เข้าใจแล้ว อืม ไป let's go
Agent forty-seven's training and supreme senses allow him to keenly perceive his surroundings.
เซนเหรอ โอ้
Notice the guards deployed throughout the garden.
โอเ ค อืม เซนหมายถึงไอ้ไฟไฟนั่นแน่นอน ไม่ต้องกังวลไป ฉันเป็นนักการทูตที่ยอดเยี่ยม เฮ้ย มันเดินไปไหน มันจะเดินไปไหนกัน เดินมาจ้องหน้ากันแค่เนี้ย หรือเชื่อ ฮึบ โอ้ ไม่เห็นเว้ย เนียน ไม่มีใครรู้ แน่นอน เนียนกิบ ไปแล้ว เอ่อ มาฝั่งนี้ ฝั่งนี้ตรงนี้ เฮ้ย ตรงนี้มันไม่เห็นมั้งเนี่ย ใช่ไหม เนียนปะ
Distraction, steady aim, or fiber wire.
เนียน
The choice is yours.
ไม่มีใครเห็นหรอก มุมนี้
Clean kill. Remember to hide the body.
คลีนคิวอยู่
Bodies left in plain sight will alert your enemies.
สวยสวย สวย เอ้เรา เฮ้ย มันเห็นแน่เลยมุมเนี้ย ดูดิ ไปแล้ว เฮ้ย มัน มันเห็นอะไรอะ มันเห็นเราเหรอ มันเห็นเราด้วยเหรอ เมื่อกี้นะ ถามจริง เฮ้ย ชิบหายแล้ว เรามีปืนไหม ปืน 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 ปืน
The body has been found.
อืม
The guards will be... All witnesses have been dealt with.
รู้ดีนัก
Remaining enemies are unaware of your actions.
อีกตัว หนึ่งเหรอ
Remember to hide bodies to avoid detection.
อีกตัวหนึ่งมาแล้ว ทำไงดี
You are being arrested. Do not run. Instead, fake surrender or calmly walk to a secluded area, then deal with your enemy.
โอเค ยอม ยอมแบบเฟก เฮ้ย มันไม่รู้ ไม่มีใครรู้อยู่ เนียน ได้ปืนด้วย แล้วก็มีปืน double barrel คู่ใจ โอ้โอเค เยี่ยม เออ อย่างนี้ดี อย่างนี้ดี ชอบเลย นี่มันเจ๋งเป็นบ้าเลย มันจงใจใช่ไหม เฮ้ย เดี๋ยว ไอ้นั้นคืออะไร อ๋อ อันนี้มันจะหล่นลงมาทับไอ้พวกนั้นได้เหรอ มองหัวมันไหม มองหัวมันเลยแล้วกันนะ เดินได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ด้วย มึงเดินเข้าไปยังไงอะฮือ เดินเข้าไปยังไงกันครับเนี่ย ไม่เป็นไร เราเนียนๆไว้ เอ๊ะมันเดินไปไหนอะ
Wait and listen to the people around you.
หยุดและฟังคนที่อยู่รอบๆ
They may give vital information and
เขาอาจจะมี ข้อมูลสำคัญให้กับเราก็ได้
know when the coast is clear.
ตัวอย่างเช่นเมื่อไหร่ที่พื้นที่นี้จะเคลียร์ ยิงมันคู่เลยได้ไหม นี่แน่ นี่แน่
Consult the radar to locate the exit.
เรียบร้อย ไป โถเอ้ย มา เปิดประตูมา แล้วก็หลบ อู้
Use instinct to anticipate enemy movement.
ใช้ instinct ของคุณ ในการคาดการณ์ว่าศัตรูจะเดินทางไปทางไหน อืม ฉันบอกว่าใช่ แต่นั่นก็คือแค่เล่นมุกตลกเล่นๆเฉยๆนะ
อืม
แต่อย่างน้อย การบริการเขาก็ดีนะ
Edged and piercing weapons can be used for deadly throws as well as distractions.
ทั้ง ความคมและ ความเร็ว ของกระสุนของอาวุธเหล่านั้น มันทำให้ถึงตายได้เลยนะ
Target.
บัก อ๋อ
Clean kill. You can dump the body over the railing.
เทเป็นบ้า เทเป็นบ้าเลยอะ
Your current weapon is unsilenced and might alert your enemies. Consider using your silenced silver bottle pistols.
เอาอีกเหรอเอาอีกนะ เอานะปานะ ปั๊บ โอ้โห ร้ายกาจ
The greenhouse up ahead will require a disguise to infiltrate unnoticed.
กรีนเฮาส์ข้างหน้าต้องการที่จะ ต้องการปลอมการปลอมตัวเพื่อที่จะแทรกซึมเข้าไป
Look for a disguise.
และทำให้พวกเขาไม่สงสัย มันให้เปลี่ยนชุดเหรอ
You are disguised as a gardener.
การปลอมตัวนี้ของคุณก็ คือคนสวน
In this disguise, you are allowed to be in the
การปลอมตัวแบบนี้สามารถที่จะได้รับอนุญาตในการเข้าไปใน
Be mindful that other gardeners see through your disguise if they happen to
warehouse ได้ แต่อย่างไรก็ตาม ก็ต้องระวังด้วย เพราะว่าชาวสวนคนอื่นที่คุณเข้าไปได้ใกล้ๆ
Getting into the greenhouse will bring you close to the gardener.
จะ alert และก็
He will get suspicious,
ทำให้การ stealth แตก ได้
but you can use your instinct.
นะจ๊ะ ประมาณนั้น อือฮึ ก็คือถ้าเราเดินถูกที่ถูกทางมันก็จะไม่รู้สินะ
Trick the gardener. Keep using instinct until you are safely inside.
โอเค
The guards up ahead will not be suspicious,
กาดข้างหน้าจะไม่ สงสัยคุณแต่
but you should keep a lookout for other gardeners.
ว่าต้องระวัง ให้ดูคนสวนคนอื่นๆเอาไว้ อ๋อโอเค โอเค เข้าใจ ขอโทษด้วยนะ กฎใหม่ เราให้แค่คนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเบิร์นวูดแล้วก็คนที่มีได้รับอนุญาตเท่านั้นอะทำไมอ่ะ แล้วเราจะไปพักที่ไหน รู้ว่าฉันเป็นใคร ก็แค่ทำตามบอร์ดเท่านั้นหึมันให้หาทางที่จะไปสินะ
Use instinct to locate objects.
อ่าฮะ
Not the Stallion Armaments guy. Wasn't he assassinated?
เยี่ยม เยี่ยมจริงๆเลย ฉันอยากจะจัด จัดการในระบบน้ำบ้าๆนี่สักที ตอนนี้เราจัดการกับการ์ดได้แล้ว ทำอะไรสักอย่างหนึ่งค่า instinct ของคุณขึ้นมาแล้ว การ์ดเปิดทางแล้ว ฉันบอกว่าฉันไม่ค่อยชอบวิวแบบนี้เท่าไหร่เลยนะ การกำลังสนใจอย่างอื่นอยู่ คุณสามารถเลือกได้ว่าจะฆ่าเขาหรือว่าจะ sneak ผ่านไปเลย
ให้เลือกวิธีเลย
ว่าจะทำยังไง
Have the papers been signed yet? Yeah. The lawyers are still at each other's
บัก
You are now engaged in close combat.
ยา
Finish your...
เอ้
The situation has been contained.
ย ชอบมีดนี้มากเลย มันเท่เป็นบ้าเลย โอเค เราไปกันต่อ จังหวะนี้ก็คงจะ โอ้ โอเค ไป ผมผ่านรอบนอกมาได้แล้ว ตอนนี้กำลังจะเข้าไปที่แมนชั่น ใกล้ตัวเป้าหมายขึ้นทุกที ดีมาก แทรกซึมเข้าไปนะ แล้วก็จัดการปิดชีวิตของไดนาเบิร์นวูดและนำตัววิกตอเรียกลับมา อย่าให้เธอบาดเจ็บนะ เธอเป็นที่รักของฉัน แล้วก็ agent ทุกคนเลย มันบ่นอะไรฮึลงไปเลยละกัน ไปแล้ว
You are now guys or try to remain undetected.
ไม่รู้แหละ กูตุกก่อนเลย โอ้โห มีดนี่มันดีจริงๆเลยนะ อืม โอเค เราเข้ามาถึงข้างในแล้ว แล้วเบิร์นวูดเราอยู่แถวนี้เหรอ ข้างล่างมีเป็นแบบว่าห้องเชื่อมลงไปที่ ที่เป็นแบบห้องเซิร์ฟเวอร์ อันนี้เป็นห้องเซิร์ฟเวอร์หรือเปล่า มีกล่องอะไรไม่รู้ด้วยนะ ตรงนี้ แต่ว่ารู้สึกไม่กลมกลืนเลย อยู่ที่นี่น่าจะ
Throughout the game, you will find evidence.
ไม่ใช่เรื่องดีแน่
Removing the evidence will award you rating points and instinct.
อืม อืม ให้ปิดระบบรักษาความปลอดภัยตรงนี้ ได้เลย เยี่ยม โอเค ทีนี้มันก็จะ
Look for a disguise.
ไม่สามารถที่จะ The Mission Inter โอ้ ชุดการ์ดเหรอ ทีนี้มันก็จะไม่สามารถตรวจจับเราได้แล้ว เอ้ย เสียงเป็นไร
The Mansion Guard disguise.
โอเค
ระวังตัวด้วยข้างในแมนชั่นนั้นมีการ์ดคนอื่นอยู่เยอะ
ทีนี้เราก็จะเนียนไปกับ คนเหล่านี้ได้สินะ
มากเลย
But other mansion guards see through your disguise if you come too close,
การปลอมตัวของคุณถ้าอยู่ใกล้เกินไปอาจจะทำให้
so keep a safe distance.
การ์ดคนอื่นรู้ตัวได้
อืม
รักษาระยะห่างด้วย
โอเค
Beyond this door, the rating system will be turned on.
หลังจาก ที่ ผ่านประตูนี้ไป
It will monitor your playstyle and reward your progress.
ระบบเรต ติ้งจะทำงาน และคุณก็สามารถที่จะ เล่น
You can see it in the top left corner.
ในตามแบบฉบับของคุณได้เลย
As always, how you handle your assignment is entirely up to you.
คุณสามารถเห็นทั้งหมด ที่มุมบน ซ้ายมือและงานที่ได้รับมอบหมายมาให้
ขอบคุณ
ด้วยตัวของคุณเอง
ใครเป็นคนบอก quest ให้เราก็ไม่รู้นะ
ขอให้โชคดี
แต่ว่าเขาบอกให้เราโชคดี ก็ขอบคุณครับ
Use instinct to locate objects of interest.
ใช้ instinct ของคุณ มี object ที่น่าสนใจอยู่ใกล้ๆ
อะไรอยู่ในห้องน้ำแป๊บนึงนะ save ก่อน กันพลาด อะไร อันนี้คืออะไร Enough to knock out พอที่จะ อ๋อ ยาสลบเหรอ ยานอนหลับ ยานอนหลับไปทำอะไร อ๋อ นี่มันแค่เปลี่ยนของเฉยๆ ไม่มีอะไร อ่าฮะ นั่นคือเป้าหมายเหรอ คือเป้าหมายเรานะ อันอื่นก็ยังไม่เห็นมีอะไร มันคืออันนี้คือจุดหมดเลยใช่ไหม แต่อันนี้มัน มัน มันยังยืนอยู่ตรงนี้ไง เฮ้ย มันไปแล้ว เฮ้ย มันจะไปแล้ว เข้าน้ำก่อน เฮ้ย มันจะเข้าน้ำ โอ้โห โอ้ เข้า ขอบคุณครับ เอ่อ เจอกัน เข้าน้ำดีๆนะ
She's polite, but
กดได้แล้ว
just sits there staring into space.
กดแล้วเป็นไง กดแล้วมันก็เดินขึ้นมา อ๋อ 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 คือเราต้องเอาของจากตัวมันแน่ๆ ใช่ไหม ถ้าไอ้นั่นมันยังเข้าห้องน้ำอยู่ใช่ไหม เราก็สามารถที่จะแบบ
Hey, nice view.
ตรงเนี้ย
Never noticed it.
เฮ้ย บันได บันไดตรงนี้แหละ
Ugh, this is a waste of time.
เออ อ๋อ มันมีคีย์การ์ด โอเค เยี่ยม สวยงาม คือมันให้เราไปเปิดประตูตรง ตรงนั้นที่เราให้ไปใช่ไหม ก็คือต้องไปเอาการ์ดจากตัวนี้มา พอได้การ์ดมา เราก็ unlock
Closing in on
ใกล้ตัวเป้าหมายแล้ว ดีมากสี่สิบเจ็ด จำไว้นะ เดียน่านำสิ่งนี้มาให้กับตัวเธอเอง เธอหักหลังพวกเรา ไม่ว่าจะเป็น agent โค้ด ทุกอย่างที่เรายืนหยัดเพื่อมัน เธอรู้และนั่นทำให้เธออันตราย จำเรื่องนี้ไว้ด้วยนะ ตอนที่พบเธอแล้วเดี๋ยวก่อน สี่สิบเจ็ด สี่สิบเจ็ด รายงานด้วย สี่สิบเจ็ด ฉันควรที่จะฆ่าเธอซะ ทำไมถึงทำอย่างนี้ล่ะ สี่สิบเจ็ด บ้าเอ้ย ฉันคิดว่ามันต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆเราทุกคนมีขีดจำกัดทั้งหมด ไม่เว้นแต่คุณด้วย สี่สิบเจ็ด เราต้องใช้ความให้เกียรติ
We used to have honor.
เดน่าฉัน
No.
ไม่ ฉันอยากให้พาตัวเธอไปให้ห่างจากหมอ ฉันรู้ว่าคุณจะเข้าใจ บ้าเอ้ย มันต้องมีบางอย่างผิดพลาดแน่ๆ เธอมีเวลาอีกไม่นานแล้วนะ ไม่มีเวลาแล้ว แต่คุณยังมีสิ่งที่ต้องเปลี่ยน
In my robe.
ในเสื้อโค้ทของฉันมีจดหมายอยู่ ตอนนี้ไปได้แล้ว พาตัวเธอไปให้ห่างออกไป ก่อนที่ทาวิสจะเจอตัวเธอ ได้โปรด อย่าทิ้งเธอไปจากตัวคุณ
Please.
ได้โปรด
Do not let her turn into you.
สัญญากับฉันสิ ฉันสัญญา
โอเค เราฆ่าไดอาน่าได้สำเร็จแต่ไดอาน่าก็ยังคงให้เราทำภารกิจที่ยิ่งใหญ่ต่อไปนะ ไม่มีใครเลยเหรอตรงนี้ โอ้ ให้กดชิปเพื่อวิ่งอ่ะฮะ
เอเจนต์สี่สิบเจ็ดสามารถที่ฆ่าศัตรูได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ
ในขณะที่ใช้โฟกัสอยู่คุณจะสูญเสีย instinct ไปอย่างรวดเร็ว เอ่อ point shooting
Turn the camera to focus on your
หันกล้องไปทาง
the shot.
โฟกัสที่คุณต้องการและติ๊กไปที่หัวของมันเลย ยิงแบบโกรธ โอ้โห เท่เป็นบ้าเลยอ่ะ ตัวสุดท้าย อื้อ อื้อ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 เราจะไม่ทำอย่างนี้อีกแล้ว ขอโทษ โอ้โห เลือด พระเจ้า เอาละ เราไปช่วยเด็กกันดีกว่า รู้สึกว่าจะถ้าเราไม่ช่วยเนี่ยจะโดนจับไปทดลองเหมือนเราอะนะ เธอรู้ใช่ไหมว่าฉันเป็นใคร ฉันรู้
I know.
She's dead, isn't she?
เธอตายหรือยัง
Come on, stay close to me.
มาเถอะ อยู่ใกล้ๆฉันเอาไว้นะ เราจะไปไหนกัน
Where are we going?
Get in.
เข้าไป มัน จบแล้ว
It's done.
ทำงานได้ยอดเยี่ยมมาก สี่สิบเจ็ด พาตัวผู้หญิงมาที่ Extraction Point นะ คุณทำอะไรอ่ะ
What are you doing?
ทำไมเอเจนต์ต้องการตัวเธอ
Why did the agency want you?
ฉันไม่รู้เหมือนกัน
I don't know. I guess I might have.
ฉัน อาจฉัน
Diana did this for you.
เดน่าทำเพื่อเธอเพราะอะไร
Why?
Please, she was my only friend.
ได้โปรด
She took me away from the doctors.
เธอเป็น เพื่อนคนเดียวของฉัน เธอพาฉันออกมาจากด็อกเตอร์
Tell me about the doctors.
บอกฉันเกี่ยวกับด็อกเตอร์อีกสิ
It's really blurry.
ภาพมันเลือนลางมากเลยมันเหมือนกับว่า
Like a really bad dream.
คล้ายๆกับฝันร้าย
Why?
ทำไมเหรอ
We need to go.
เราต้องไปแล้ว
Sir, there's nobody here.
ท่านครับไม่มีใครมาที่นี่เลย ฉัน
I think the asset's gone AWOL.
คิดว่าเป้าหมายไปแล้ว บ้าเอ้ย ฉันว่าแล้วนี่แหละสิ่งที่ฉันกลัว เราต้องการเอเจนต์ทุกคนเพื่อที่จะเพื่อตามหา เข้าใจไหม ตำแหน่งของ สี่สิบเจ็ด หายไปแล้ว บ้าเอ้ย โอเค ก็จบภารกิจไปแล้วนะครับผม สำหรับภารกิจแรกของเรา ซึ่งก็ต้องบอกได้เลยว่าน่าสนใจ ถามว่ามันน่าสนใจยังไงนะครับผม เพราะว่าคือแดน่าเคยเป็น เอ่อ เป็นแบบว่าคนที่อยู่ในองค์กรเดียวกับเรา แต่เกิดการอะไรสักอย่างขึ้น มันก็เลยทำให้จะต้องเป็นแบบว่า เอ่อ ต้องมาฆ่าเขาเพื่อที่จะปิดปาก เพราะว่าคนคนนี้รู้ความลับขององค์กรเยอะมากๆ ถ้าปล่อยไปนี่คือแย่แน่นอน ซึ่งเราก็ต้องมาจัดการ เราก็จัดการตามภารกิจอย่างแน่นอน แต่ว่าแดน่าก็ยังคงมอบภารกิจสุดท้ายให้กับเราก็คือช่วยเด็กคนนั้นที่ที่มาติดรถมากับเราด้วย ซึ่งถ้าเราไม่ช่วยเขาเนี่ย มีโอกาสที่มันจะโดนแบบว่าการทดลองเหมือนกับที่เราโดนมา ซึ่งเอเจนต์สี่เจ็ดก็น่าจะรู้ดีที่สุดนะ ว่ามันเป็นยังไงในการโดนทดลองครั้งนั้นนะนะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาจนถึงตอนนี้มากเลยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อน ขอบคุณทุกคนที่รับชมกันมาถึงตอนนี้นะ บ๊ายบาย เจอกัน หวังว่าจะมีคนติดตามรับชมนะครับผม เจอกัน ไปแล้ว บาย